สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าประชาธิปัตย์เย้ยก้าวไกล ยื่นแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง แค่เชิงสัญลักษณ์ล่อเป้าสวขวางพิธานั่งนายกรัฐมนตรี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายประมวล พงษ์ถาวราเดชซึ่งเป็นประธานสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ประมวลพูดถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลเนี่ยยื่นเสนอขอแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งจะเป็นการตัดอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ประมวลบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมทราบข่าวมานะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยยื่นร่างดังกล่าวกับประธานรัฐสภาแล้ว ซึ่งเขาก็ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบแล้วก็ตามข้อบังคับนะครับส่วนเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตามสถานการณ์ในเวลานั้นก็แล้วกันนะครับ สำหรับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราพยายามจะแก้ไขสถานการณ์แล้วก็ปัญหาต่างๆเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ไม่ให้เกิดความแตกแยกหรือความไม่เรียบร้อยในบ้านเมืองขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับหลังจากที่พรรคก้าวไกลยื่นร่างไปแล้วรัฐสภาจะต้องดำเนินการอีกหลายขั้นตอนนะครับซึ่งใช้เวลาอีกนานพอสมควรไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บและจบเลยไม่ใช่นะครับ นักข่าวก็ถามว่าการที่พรรคก้าวไกลทำแบบนี้เนี่ย จะมีผลต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สองในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหรือไม่ ประมวลตอบว่าอย่างนี้ครับ การโหวตรอบสองเนี่ยนะครับมันต้องดำเนินการต่อไปตามระเบียบและก็กฎหมายส่วนการที่พรรคก้าวไกลยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นการทำเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นแหละครับเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าสวเนี่ยมีอำนาจตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาที่ทำให้คนของเขาแคนดิเดตของเขาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แม้ว่าพรรคเขาจะได้เสียงจากประชาชนก็ตามแล้วก็สามารถรวบรวมสสจากพรรคต่างๆจนเป็นเสียงข้างมากได้แล้วก็ตามก็เป็นแค่สัญลักษณ์เท่านั้นแหละครับ